สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวัน ถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณครับ วันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์มวยครับผมพร้อมให้ 2 ตัวชอบนะครับผมศึกมวยไทย7สีครับวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2568 ครับผม ตัวชอบคู่แรกเลยก็เป็นคู่ที่ 3 นะครับรองคู่เอกของรายการครับผมศิลาชัยสจแดนระยองครับเจอกับกัปตันทีมนะครับผมแอสสันป่าตองครับ คู่นี้มาเจอกันในพิกัด 120 ปอนด์นะครับผมศิลาชัยเนี่ยอายุ 18 ปีนะครับผมส่วนสูงนี่ 172 เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดระยองครับผมชกมวยมา100 กว่าไฟต์นะครับผมฟิตซ้อมอยู่ต่อสุรัตน์นะครับผมจังหวัดระยองครับ น้ำหนักปล่อยๆเขาก็อยู่ที่ 60 กิโลกรัมนะครับสไตล์การชกก็เป็นมวยซ้ายนะครับผมเตะซ้ายต่อยซ้ายครับผมฝีมือครบเครื่องครับผมดักสาดแข้งซ้ายครับผมขวางหน้าแทงนะครับฟันศอกครับผม สถิติ 3 ไฟต์หลังของเจ้าตัวนี่ถือว่ากำลังห้าวได้ใจนะครับผมชนะมา 3 ไฟต์รวดเลยครับ มีชนะน็อก1นะครับผมแล้วก็ชนะคะแนน 2 ไฟต์ครับผม ส่วนคู่ชกของเขานะครับผมกัปตันทีมแอสสันป่าตองครับกัปตันทีมเนี่ยอายุ 18 ปีนะครับผมส่วนสูงนี่ 170 เซนติเมตรห่างกันไม่เยอะครับผมนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับชกมวยมาประมาณ 60 ไฟต์ครับผมฟิตซ้อมอยู่ที่ซิดไทยแลนด์นะครับผมจังหวัดเชียงใหม่ครับ น้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ 58 กิโลครับผมสไตล์การชกก็เป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับผมประเภทเดินได้ถอยเป็นครับผมฝีมือครบเครื่องครับปั๊มตีเหนียวแน่นไล่แขน ขวางหน้าฟันศอกนะครับผมเหลี่ยมเชิงดีนะครับสถิติ 3 ไฟต์หลังของเจ้าตัวเนี่ยแพ้มา 3 ไฟต์รวดเลยนะครับผมมีแพ้น็อก1นะครับผมแล้วก็แพ้คะแนน 2 ไฟต์นะครับผม คู่นี้นี่เป็นมวยต่างศึกนะครับผมมาเจอกันครับศิลาชัยเปิดบ้านต้อนรับกัปตันทีมนะครับผมจากศึกเพชรยินดีครับ คู่นี้นี่อาวุธคล้ายคลึงกันนะครับผมไม่หนีกันมากเท่าไหร่ครับ ส่วนตัวชอบคู่นี้ผมก็มองไปทางน้ำเงินนะครับผมชอบความเก่าเกมครับผมกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยผ่านมวยตัวดีๆมาเยอะนะครับผมผ่านมวยตัวแข็งๆมาเยอะเหมือนกันครับหลักเหลี่ยมเชิงดีครับสไตล์การชกชกได้ฉลาดนะครับผมอาวุธมวยหลากหลายนะครับผมหลากหลายกว่านิดๆครับผมเหลื่อมๆกันไม่หนีกันมากเท่าไหร่ครับ ส่วนคู่ที่2นะครับก็เป็นคู่เอกของรายการนะครับผมเพชรภูไทยอบจนครพนมครับผมเจอกับอเล็กจิตเมืองนนท์ครับคู่นี้เจอกันในพิกัด 142 ปอนด์ครับผมเพชรภูไทยเนี่ยอายุ 23 ปีนะครับผมส่วนสูงนี่ 177 เซนติเมตรครับนักชกจากจังหวัดนครพนมครับผมชกมวยมาประมาณ100 กว่าครั้งนะครับผมฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับ น้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ 68 กิโลนะครับผมสไตล์การชกก็เป็นมวยสูงยาวครับฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับมีลูกขวางหน้าแทงนะครับผมศอกอันตรายครับแรงปลายก็แข็งแกร่งนะครับผม สถิติ 3 ไฟต์หลังของเจ้าตัวเนี่ยมีชนะคะแนน 1นะครับผมชนะน็อก1ครับล่าสุดก็แพ้น็อกมานะครับผมส่วนคู่ชกของเขานะครับผมอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับผมอเล็กเนี่ยก็อายุเท่ากันครับ 23 ปีครับส่วนสูงนี่ 179 เซนติเมตรครับผมเป็นนักชกจากอิตาลีนะครับผมชกมวยมาประมาณ 70 ครั้งครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับผมน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ 69 กิโลนะครับผมเท่ากันครับสไตล์การชกนะครับก็เป็นมวยสูงยาวนะครับผม เป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมือครับครบเครื่องครับแข้งซ้ายหนักรุนแรงนะครับผมมีขวางหน้าแทงนะครับสถิติ3ไฟต์หลังของเจ้าตัวก็ชนะคะแนน2ครับผมแล้วก็แพ้คะแนน1นะครับผมคู่นี้ก็เป็นมวยต่างศึกด้วยนะครับผมเพชรภูไทยเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของอเล็กนะครับผม ที่อยู่ทางศึกจิตเมืองนนท์นะครับผมตัวชอบคู่นี้ครับผมก็ชอบไปทางที่เจ้าบ้านนะครับผมเพชรภูไทยครับเพชรภูไทยเนี่ยน่าจะคุ้นชินกับเวทีมากกว่านะครับผมเป็นเจ้าบ้านครับกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยดีกว่านิดหน่อยครับผม IQ มวยดีครับไฟนี้น่าจะเบียดเอาชนะทางด้านของอเล็กไปได้นะครับผม ก็จบกันไปนะครับผมสำหรับ2ตัวชอบวันนี้นะครับผมพักยกมวยไทย Online ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีนะครับผมเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับและถ้าอยากได้ทีเด็ดก่อนใครทุกวันนะครับผมพร้อมเข้ากลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพนะครับ กดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมพักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผมสวัสดีครับ